ให้ดูดอกไม้นะคะ ดอกถนนสีขาว ปีนี้เยอะมากที่ไหนก็เยอะ แต่ ตรงนี้จะเยอะเป็นพิเศษ เยอะมาก มันมีสีน้ำเงินด้วยนะ ดูสิ เขาลูกนี้ ป่านี้ พื้นป่า ขาวไปด้วยดอกไม้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้อยาก อยากมานอนอยู่ตรงเนี้ย ป๊าดแมนเบิดเลยน้องแมว คนที่ อันนี้ดอกสีน้ำเงิน อันนี้มันใกล้จะหมด ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว เขาก็อนุรักษ์ไว้ เนี่ย เราจะเก็บไม่ได้นะคะ เนี่ย สวยมากเลยอะ ดอกสีน้ำเงินนี่สวยมากเลย มันเป็นดอก โบรไวเซนอันนี้เขาเรียกว่าถนนสี สีม่วงเหรอคะ สีม่วงหรือสีน้ำเงินนั่นแหละ อันนี้เป็น ดอกสีขาว ดอกสีขาวมันจะเยอะมาก แต่แต่ดอกสีน้ำเงินเนี่ยมันจะสูญพันธุ์ละ แต่มันก็มีที่เนี่ย ตั้งแต่มาอยู่เนี่ย มีที่นี่แหละเยอะที่สุด ไม่ค่อยเจอ ต้องเข้าป่าลึกถึงจะเจอ แต่นี่อยู่ไม่ไกลจากถนนนะ ได้ยินเสียงรถไหม ดูสิ คนที่ชอบดอกไม้เท่านั้นถึงจะเข้าใจ ให้ให้ ให้แฟนให้ ให้พ่อจอดรถไว้ ให้พ่อใหญ่จอดรถไว้แล้วก็แอบเข้ามาถ่าย เดี๋ยวเบิ่งดู มันมาหลายค่ะแต่พี่น้องว่า สอนซอยข่อยแหน่ เบิ่งเพียงดอกสีม่วง ดอกสีม่วง ดอกสีม่วงมันจะเกิดก่อน มันจะเกิดก่อนดอกสีขาวนะคะ ดูสิ พูดนะ เขาลูกนี่แม่นแนวเดียว มีไก่เฮี้ยงขอเด้อขอยกระสิปูสาดมาปูนอนแล้วเนี่ย มาปูนอนอยู่นี่แหละ เบิ่งแน่นี่มันเริ่มโรยแล้ว เริ่มจะโรยแล้วนะคะ ดอกสีม่วง ดอกสีม่วงจะเป็นอย่างนี้ สวยไหมสวยนะ ดอกสีม่วงก็สวย ปีหนึ่งจะได้ดูครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย ปีนี้เยอะมาก ดอกสีม่วงก็มี เขาจะไม่เก็บนะดอกสีม่วง เพราะเขาเก็บอนุรักษ์ไว้ ห้ามเก็บ